ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะในหนังสืออริยวินัย จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ 4 หน้าที่ 301 ข้อที่ 251 เรื่องทรงอนุญาตให้เลื่อนปวารณา ในช่วง เวลาออกพรรษา ก็จะมีวันสุดท้าย นะอุโบสถสุดท้ายของการ จำพรรษาเนี่ย พระองค์ก็ให้กระทำปวารณา แทน การลงอุโบสถ คือภิกขุทุกรูปก็จะ อนุญาตให้ ภิกขุรูปอื่นเนี่ยตักเตือนตนเองได้ ด้วยการบอกว่า หากความประพฤติบกพร่องใดๆของข้าพเจ้าเนี่ย ปรากฏแก่ท่านทั้งหลายด้วยได้เห็นก็ดีด้วยได้ยินก็ดีด้วยสงสัยอยู่ก็ดี ขอท่านทั้งหลายจงอาศัยความกรุณาว่ากล่าวข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเห็นอยู่ก็จะแก้ไขต่อไป แต่ในการภาวนานั้นอาจจะทำให้เกิดปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งพระผู้มีพระภาคจึง ทรงอนุญาตให้เลื่อน พระองค์ตรัสว่าอย่างนี้ว่า ภิกขุทั้งหลาย ก็ภิกขุในศาสนานี้มากรูปด้วยกัน ซึ่งเคยเห็นร่วมคบหากันมา จำพรรษาอยู่ในอาวาสแห่งหนึ่ง เมื่อพวกเธอพร้อมเพรียงกัน ปรองดองกันไม่วิวาทกันอยู่ ย่อมบรรลุผาสุวิหารธรรม อย่างใดอย่างหนึ่ง หากภิกขุทั้งหลายในสังฆนิบาต นั้นคิดอย่างนี้ว่า พวกเราพร้อมเพรียงกันปรองดองกัน ไม่วิวาทกันอยู่ ได้บรรลุ ผาสุกวิหารธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว ถ้าพวกเราจักปรนนากันเสียในบัดนี้ บางทีพวกภิกขุปรนนากันแล้ว จะพึงหลีกไปสู่ จาริกก็จะมีบ้าง เมื่อเป็นเช่นนั้น พวกเราก็จะเหินห่างจากผาสุกวิหารธรรมนี้ ภิกขุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกขุเหล่านั้น ทำการเลื่อนปรนนาออกไป